สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี วันนี้มาใส่เบ็ดอีกแล้วฮะ วันนี้เข้าใส่เบ็ดตอน2 ทุ่ม มาซ้ำหมายครับ วันนี้ซ้ำหมายที่ถูกเมินครับวันนี้ มาดูกันครับผมว่า จะได้ตัวหรือเปล่าหมายกับหมายที่ถูกเมิน ไปใส่กันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา <coughs> เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนครับ หมายที่ถูกเมินวันนี้ตั้งใจมาใส่ครับ ไม่ใช่บังเอิญครับผม ใส่เลยครับ ไปครับ ใส่ได้ 7-8 คันแล้วนะฮะ จะเข้าไปใส่ดีไหม เกียดเดินข้ามนะ มีหนามไหม โอ้โห มันจะลากไผ่แล้วแทงไม่เข้า เพื่อนๆว่าถ้าเราซิดเอาเนี่ยเราจะได้กบไหมครับ เราใส่เหยื่อเราซิดเอา สูงเกิน ผมจะซิดเอามันยังไง โอ้โห ไม่ได้แหลก <coughs> หลังสุดท้ายแล้วฮะ ใส่มาจนถึงหลังสุดท้ายแล้ว เบ็ดคันนะฮะ ผมจะใส่เบ็ด สวัสดีครับ สวัสดี ตอนสายๆครับ จะบอกว่าตื่นเช้าก็ไม่ได้ ผมตื่นสาย <laughs> นี่ปลาไป จะมีปลากินมันเงียบเงียบมากเลย วันนี้ผมตื่นสายนะ หลับเพลินมันหน่อย ตั้งนาฬิกาปลุกละ ปลุกเสร็จนอนต่อ ตื่นมาอีกที6:30 งานเข้าเลยครับ ปลาไปอยู่รอผมเลย อ้าวคันนี้ ปลาดุกละมั้งเนี่ย ปลาดุกปลาหมอเนี่ยดิ้นอย่างเงี้ย ผมว่าปลาหมอ ขึ้นมาปลาอะไรครับ โอ้โห ปลาช่อนครับผม <laughs> ปลาช่อนหนึ่งตัว คันนี้มีอาการฮะ คันนี้มีอาการฮะ ลุ้นกันครับผม หลุดหรือมั้ง หลุดหรือ ไม่ใช่มาแล้วหลุดเลยเหรอ ไงผมมาแล้วหลุดเลย โอ้โห ถ้าไม่มานี่ไม่หลุดเลยเนี่ยโอ้ตาย เข้าสายอย่างนี้เอง แย่เลยฮะ เข้าสายแล้วหลุดปลาหลุดง่าย มันดิ้นเช้าแล้วไง แย่เลย โอ้คันนี้งงๆ ไปแล้วอู้ยังอยู่ ผมก็ดึงแสลงเลย อะไรครับ โอ้ช่อนจะหลุดแล้วด้วย งานเข้าแล้ว ช่อนนะ จะหลุดอีกแล้ว ที่ก็หลุดไปตัวงอะ <coughs> สวยด้วย คันนี้ก็มีอาการฮะ อยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ อยู่หรือเปล่า ไปทางไหนไปยังไงวะเนี่ย อยู่ไหมเนาะ ดึงแสลงเลยมันไปใหญ่เลย ไหนไหน อู้ อุ้ย อุ้ย ช่อนใหญ่ครับ โอ้โห ใหญ่ครับผมไปแล้ว ไอ้สวยด้วย ขึ้นไปก่อนโอ้โห ไซส์ใกล้เคียงกันแล้วฮะ ผมทำหลุดไปตัวหนึ่ง อันนี้มีอาการนิดหน่อยฮะ ปลาอะไรไม่รู้โอ้โห ดูครับ ท่านผู้ชม คิดว่าปลาอะไรครับโอ้โห ดูมันลากดูมันลาก สุดนะครับ ดูครับผม ดู ปลานิลครับผม สุดยอดปลานิลกินเนี่ย เราก็นึกว่าปลาอะไร เย็นๆฮะ สรุปวันนี้นะ วันนี้ไม่หมานนะวันนี้ ได้มา2ตัวก็เกือบโลครับผม เกือบโลหรือโลนึง น่าจะได้ฮะ สำหรับ คลิปนี้ก็ได้อยู่ประมาณนี้ครับ2ตัว3ตัวผมทำหลุดไปตัวหนึ่ง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ